จริงแจริงไปที่ยุคไม่ใช่ความมันจะเธอมันจะแพ้กันขยับเต็มแล้วมาบรรเลงให้ไปทีโดนเต็มแล้วมาบรรเลงให้ไปทีแต่พร้อมแค่ไหน
เธอสวยอย่างเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนดีดีลาลาลาบอกว่าน้องติดใจ
พี่กลัวน้องติดใจ
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
ก็เอวพี่ติดไฟ
ลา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 
ก็เอวพี่ติดไฟ
ลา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 
เธอสวยอยากเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนพี่ดีดาดาดาก็กลัวน้องติดใจ
กลัวน้องติดใจ
เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
เธอสวยอยากเพิ่งเห็นกับตาอยากชวนพี่ดีดาดาดา
ก็กลัวน้องติดใจพี่กลัวน้องติดใจ
ไม่แค่เธอไม่สนไม่เป็นไรอยากบอกว่าไม่รวยเท่าไรแต่เอวพี่ติดไฟ
ก็เอวพี่ติดไฟ
ลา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 
เอาแต่เพลงต่อไป
ลา
จากกันมาขอกันเอวพี่ติดไฟ
ลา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 
Let's go Let's go เอวพี่ติดไฟ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ตรงนี้คนเดียวเตรียมตัวไว้ ได้ปืนแล้ว กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Hey, yo, listen up. High copy to K. Say, what's the T? Sipping low key. Heads on down, they show me. Be the show me, be fantasy. Land you can see, cash, check it, T, M A P, T double E. เจออยู่ในคลับยืนในบัตรพีพีมิสพาทีดองดองโพเอามาที่เป็น 90s everywhere ยกไปกับพี่ BKK ทุกทฤษฎีรวมเส้นแดงมีคำที่อุ้มที่ตอนจะออกไปตี baby
Baby Tell me what you do you need ให้กับฉันแล้วเธอเดี๋ยวนี้แบบนี้ Baby ไม่อยากให้ฉันต้องรออย่างนี้และที่เธอดับเดี๋ยวบอกเอง Tell me what you do you need คุยกับฉันแล้วเธอเดี๋ยวนี้แบบนี้
Put your hands up, put your hands up.
Baby อยากให้ฉันต้องรออย่างนี้และที่เธอดับเดี๋ยวบอกเองชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมา
ดอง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 เฮ้ดอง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 อยู่กับพี่ตอนที่แต่ฉันนี่เราเนี่ยดอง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  ดอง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 เดี๋ยวนี้มันดีมันจะที่ตรงนี้กันดอง Let's go เดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้มันดีมันจะที่ตรงนี้กันดอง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 เฮ้ยดอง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 เดี๋ยวนี้มันดีมันจะที่ตรงนี้กันดอง เอายังไงเอายังไงไอ้ one two three let's go เร็วไปเร็วไปช้าลงอีกนิด เดินทางไปแต่ละคนเป็นที่ใจดีคือเดียวมีเมา
มีเมาอ่ะ
ดื่มน้ำชันก็ทุกวันเบาๆให้ลืมความเหงาว่าเดินทางจะไปฝั่งไหนดีที่ดีโดนคุยก็ไปไหนตีพยานจะมาถึงทางที่ฉันไม่จะทำไปเราที่ต้องมีหายโยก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 โอ้
โอ้ยลันลาลันลาลันลาโอ้ยลันลาลันลาลันลาโอ้ยลันลาลันลา
เฮ้เฮ้เฮ้ โยกไปอะโยกไปโยกไปสาวๆ ร้องได้ร้องได้ใน one two three let's go let's slow it down
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ไอ้สุดตอนโลกนี้เบ
ช้าไปช้าไปไม่ได้ ลูกพี่
Let's slow it down let's walk ชอบคนเมาแล้วเมาแอลกอฮอล์
เย็ดไปเย็ดไปช้าลงอีกนิด
ไอ้ชีวิตคนเราดีคือเราต้องมีลมเอา
ขึ้นแล้วก็ลองเอาขึ้นแล้วก็ลองเอา
ออกกำลังกายดีเขาก็ต้องมีออก
ออกแล้วเข้าแล้วก็เข้าแล้วก็ออกนะจ๊ะ
ไปไปไปเฮ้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 เอาใจกันเด้อแวะไปอีกหนึ่งทีเฮ้ยล่ะแต่มีมึงรู้จักวายสอจอกันแน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร้องแน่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 เพลงนี้ไม่ใช่เพลงร้อง แน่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 บ้านกูอยู่ปากแน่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 เพื่อนกูมันนอนโยนโทษทีแน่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 
Double kill.
1 2 3 4 You see my head right round right round baby no jump baby ใส่ช้างดาว You see my head right round right round baby no jump baby ใส่ช้างดาว
L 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 เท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 เด้งหน้าเด้งหลังเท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 ไปทางซ้ายเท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 ไปทางขวาเทเทเอาเทเทเทเอาเท
เดินไปทางซ้าย เดินไปทางขวา เด้เด้เด้ เด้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 หน้าเด้งหลังเด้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 ไปทางซ้ายเด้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 ไปทางขวาเด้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  let's go โอเคโอเค ร้องกันกับผมมาเพื่อน one two three ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้เธอทุกทียิ่งมีใจเธอปากพุ่งหวานรักเธอแล้ว
ใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเองเป็นเลงลองไป
เป็นยังไง
ปลุกฉันมาไปหัวใจเป็นแรงเหมือนเก่าและเมื่อใจเต้นรำกลางแสงไฟที่มัวมืดมนในฟลอร์ของเรา
จากนี้แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาเมื่อใจเต้นรำมาอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในปลองดาวจากนี้แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ Let's go Hey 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 ไม่รู้จักคำว่าพักเลยนะวงกูเนี่ยใส่เอาใส่เอาอย่างเดียวเลยว่าออกมานะเธอนะเธอก็ฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา
Triple kill.
โอเจสามตามาโดนใจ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 
เยี่ยมเลย
แจ็คเป็นคาวบอยเอาถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยคอยจะช่วยเหลือจากคาคอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยกาบอยยำลำพันอาวุธข้ามลงใต้ผังต้นกล้วยหอคอยอยู่กึ่งกลางลำห้วย
แจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วย สวัสดีครับผมแจ็คแมคโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงก็ไปโบกคอยเฮ้ยอยากงานในงานบวชอะไปถึงเขามารับกู1669เขามารับกูสิเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากซื้อสารผู้บัตรกูหน่อยดิ
เข้ามารับกู เอามองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเอามองนานๆคนสวยต้องมองนานๆเรามองนานๆมองนานๆ เรื่องคนไทยสร้างชาติเรื่องลงโตเรื่องลงโต อารมณ์โตลงโตอยู่ไหนไม่ไกลไม่ไกลอยู่โลกไทยสร้างชาติเรื่องคนดีเรื่องคนดีมือสะอาดเรื่องคนไทยสร้างชาติรักลงโตรักลงโต ไอ้เหี้ยร้องเพลงขัดกับการแต่งตัวชิบหาย โอเคช่วงสุดท้ายของพวกเราแล้ว Let's go
เยี่ยมเลย
ที่มานั่งทำมาเป็น น้องอายุ 30ทำไมยังสวยยังไม่ยังละมุนปากละน้องเอ๋ยข้าวตังข้าวรักอมวย
เยี่ยมเลย
ชิมก็หวานสิด้วยมาป่วยอย่ามองตาแมว โซ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋วแจ๋วเสียจนหน้าจี โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตาน้องเอ๋ยมาบัดเอาเมื่อตอน30
10 20 30 40
โชว์แม่ตูนข้าวกินแท้ช่วยกูด้วยกูติดอยู่ในนี้ โอเคเพลงต่อไปมอบให้สาวๆที่ยังเศร้าอยู่ประโยคเดียวเท่านั้นสาวๆ สาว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 เธอ โอเค เตรียมตัว No back no back one two one two three let's go. สาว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 ย่อย่อไปย่อไปไปไปย่อย่อไปย่อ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 ไปย่อไปย่อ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 ย่ ออกกำลังกาย
กินผักผลไม้แล้วก็ออกกำลังกายกินผักผลไม้ Let's go.
Hitless mission accepted. กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
อาตาพี่บอสที่ไปมา ยาวมาซ้ายซ้ายซ้ายแล้วซ้ายแล้วขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวา เฉียงซ้ายบ้านเพื่อน
Quadra kill.
เยี่ยมเลย
ซ้ายเอว ออกกำลังกาย
Unstoppable.
Hitless mission accepted.
ช่วยไปขออนุญาต อีกสักเพลงจากนี้แล้วกันครับผม Well done, man. ไอ้โยโคโยตี้บ้านเพื่อน ทำไมมันเริ่มร้อนขึ้นวะเนี่ย
Wipeout.
ดูได้เพียงแค่ตาแต่มืออย่าต้องป้องปิดความอยากสัมผัสจับจองทดลองครอบครองรถยนต์คันโตและเช็คเครื่องยนต์ช่วงบน
เยี่ยมเลย
วางสองเจโบ ก็มอเตอร์โชว์นางโชว์ลูกทุ่งบ้านนา Let's go เชิญรับดมรับดูรับสู่รับฟังเสียงลำโพงใหญ่ ก็ท่าถูก ไหน
Wipeout.
ที่คนที่ไม่แช่ไม่สนคนในครอบครัว เด็กและบ้านรัวๆที่ตัวน้องนาผู้ชาย ผู้ความเป็นชายในตัวคุณแล้วเดินเข้ามาพิสูจน์ พิจิตสำนึกบอกไอ้บ้านเธอพี่โอ โอ้ยไปเข้ามามาถูกโคโยนคนรถวิ่งตามไงคุณ พี่เซ็กซี่ไหมครับที่เอาบอลยอนที่นี่มาบุกมากมาย โอโยตีบนรถผิดอาไงคุณพี่คุณตีไหมครับสนุกกันทาอาตาพวกผู้ชาย โอเคเดี๋ยวต้องจะเพลงนี้เดี๋ยวเราเมื่อเดย์กันหนึ่งทีนะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
It's a free party Let's go, let's go, let's go. ให้พี่เด็กคุณแตะต้องต้องมองต้องฉันก็มองก็ต้องลองดูมาตรงไปต้องข้ามบนต้องบนที่ห้องมาต้องอยากมาบ้าพิเศษดีเรพิเศษฉันดูเพลงผมเจสนามเล่นดูดูพักจะตีกันดีกว่าจะพี่ก็ต้องต้องต้องใช้คุณพี่ผู้ใดง่ายโง่จะบอกวิ่งรอบโลกใส่โทษสั้นต้องอาโกต้องมาที่ชอบเล่นโก้กันทำมากินได้ที่ตัวเองเอาดูสิ่งที่เพื่อนมา
ส่วนภาพนี้จะเจอกัน
Hitless mission accepted.
ฮีโร่ด้วยนะฮะวันนี้โนหนึ่งเมืองไทยก็มาด้วยตัวข่าวยังกระสำลีจะเปิดมาทีสีดำ
ไปตรงนั้น
น้องด้วย
สีแดงก็มาตรงนี้พี่หนูดีแล้วก็ที่หนูเฉยรู้ตัวมันได้ดีแต่ก็จะมาเฮ้ยกับได้ครับเอาไปวัน
เอาด้วยเอาด้วยครับเอาด้วยครับลูกค้าเอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบไม่เอาแบบเลยเลย
เอาไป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 
โอเค ฟังสุดท้าย ตัว one two one two three go ฟังไปถ้าไงพวกคุณแล้วเดินเข้ามาดู จิตตังพอในบ้านฉันมีโอ้ โอ้ยมาเลยเข้ามาดูโคโยตีบนตรงนี้อาไงพูดพี่เซ็กซี่ไหมนะยิงเอาบอลยอดจีนี่มาบุกมากมาย ก็โคโยตีบนตรงนี้อาไงพูดพี่พูดดีไหมนะสนุกกันทาอาตามพวกผู้ชายสุดท้ายโคโยตีบนตรงนี้อาไงคุณพี่พูดดีไหมนะยิงเอาบอลยอดจีนี่มาบุกมากมายอำนวยมาแล้ว
โอโยตีบอลรัตติอาไงคุณพี่คุณดีไหมสนองการสถาอาตาของพวกผู้ชาย
เดี๋ยว อาจารย์ต่อไปนะครับผมรับพวนครับแค่ชิคน้องของเชิญสักหนึ่งที
Wipe out.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.